เอ่อนี่เลยหล่อเท่มาก
เอ็นด
อืมูโอ้ยเอ็นดูชอบคำนี้ของคุณมากนะฮะ
<laughs>
<laughs> ข่าวนี้ต้องบอกว่าแม่ ไม่ฟินไม่ได้จริงๆนะครับกับความ cute นะฮะและ service แฟนเพลง โดยเฉพาะแฟนเพลงไทยของแจ็คสัน หวัง หรือว่าแจ็คสันวง GOT เซเว่น นะครับบอยแบนด์หลากเชื้อชาติหลากสัญชาติจากเกาหลีใต้ โดยเหตุการณ์ความฟินครั้งนี้สืบเนื่องมาจากโพสต์ล่าสุดที่แจ็คสัน หวังเองนะฮะศิลปินหนุ่ม ชาวฮ่องกงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยมีการโพสต์เซตภาพที่ตัวเองเนี่ยนะครับไปขึ้นปกนิตยสาร Esquire ฉบับเดือนมิถุนายนของจีนเนี่ยแหละพร้อมกับถือโอกาสส่งความรักความห่วงใยไปยังแฟนๆ ในช่วงเวลาที่ไวรัสเนี่ยยังอันตรายและระบาดอยู่ นอกเหนือจากที่บอกว่า บอกว่าเนี่ยตัวเองได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ต่างๆนะฮะแล้วก็ทักทายให้ทุกคนเนี่ยหายคิดถึงครับ
ความพีคเนี่ยนะคะก็คือหนึ่งในคอมเมนต์ที่ไปคอมเมนต์แจ็คสันเนี่ยก็คือคนไทยไปคอมเมนต์บอกป๊าดหล่อแท้
อืม เออ
คือแจ็คสันเนี่ยก็มาตอบกลับด้วยนะบอกว่าน่ารักผสมความเกรียนได้ใจแฟนคลับไทยมากๆคือแต่เขาตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขาบอกผมไม่รู้หรอกว่าที่คุณคอมเมนต์นะแปลว่าอะไรแต่ขอให้เรียกผมว่าพี่แจ็คอ้ายเท่านั้นแหละโอ้โห
เออ ครับ อ๋อ
reply คอมเมนต์นี้แบบ ทะลักมากๆซึ่งแน่นอนค่ะเจ้าของคอมเมนต์เนี่ยก็น่าจะเป็นอากาเซ่แฟนคลับของวง
<laughs>
GOT เซเว่น เนี่ยก็มาตอบกลับกันแบบ get มุกทันทีเลยนะคะบอกว่าโอ้ my god พี่แจ็คน่ารักมากๆค่ะพิมพ์เป็นคาราโอเกะนะคะ
เออ
ในขณะที่แฟนคลับรายอื่นๆก็เข้ามาร่วมฟินกันล้นหลามหลายคนก็ถามเจ้าของเม้นต์เนี่ยว่าทำบุญวัดไหนทำไมแต้มบุญสูงมากจะขอไปทำตามบ้างส่วนแฟนคลับต่างชาติก็พากันอยากรู้คำแปลคอมเมนต์ภาษาไทยต้นเรื่องก็เลยมีคนมาแปลช่วยกันมากมายนะคะพอได้รู้ก็ฟินตามกันเลยค่ะ
อ่ะแล้วคลิปนี้แหละที่ผมบอกดีเจนุ้ยนี่คุณดูดิตานี่น้ำตานี่คลอเลย
อันนี้ฟินสุดวันนั้นหญิงดูอยู่ด้วย
เออเดือนมีนาคมปีที่แล้วก็ทำเซอร์ไพรส์ร่วมแจมในไลฟ์สดของดีเจนุ้ยธนวัฒน์นะฮะที่ประกาศตัวเป็นติ่งหรือเป็นแฟนคลับตัวยงของแจ็คสัน หวังทำเอาพิธีกรคนดังของไทยนี่ถึงกับเสียอาการเลยนะครับโดยตอนนั้นแจ็คสันเองขอบคุณดีเจนุ้ยที่ร่วม challenge เต้นตามเขาที่ไปลงแอป TikTok นะครับแล้วก็สัญญิงสัญญาไว้บอกมาเมืองไทยเมื่อไหร่แล้วก็จะชวนดีเจนุ้ยไปดินเนอร์โอ้ยแต่ความฟินยังไม่จบเท่านั้นนะเพราะไม่กี่เดือนที่ผ่านมาดีเจนุ้ยได้โพสต์ภาพพัสดุที่ได้รับจากแจ็คสัน หวังเป็นคอลเลกชันคนเสื้อผ้าของ Team Wang ดีไซน์เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่แจ็คสัน หวังเนี่ยก่อตั้งขึ้นแล้วก็ออกแบบเองนะฮะไม่จบเพียงแค่นั้นนะฮะเพราะชื่อตรงที่ผู้รับบนซองพัสดุนั้นนะฮะจ่าถึงดีเจนุ้ยว่านุ้ยหวัง โอ้โหเขียนแค่นี้นี่ดีเจนุ้ยนี่ถึงขนาดบอกว่าฟินจริงๆแล้วก็หวังว่าแจ็คสัน หวังจะเป็นสามีทิพย์ไปเลยล่ะครับรวมถึงแฟนๆด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ